ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอลครับ มาพบมาพอกับอนันต์ ออนทัวร์คือเก่านะพี่น้องเนาะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจได้พี่น้องเด้อครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอยู่ทุ่งนานี่ครับนี่เป็นชุดแม่ลูก3ตัวลูกเพศเมียทั้ง2ตัวครับนี่ ลูกตัวที่1ลูกตัวที่2ครับมื้อนี้เบิ่งกันทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ ครับมื้อนี้เป็นงัวบ่าวออฟเลยครับนี่ เพิ่นหามาเลี้ยงออกอยู่นี่เลย เลี้ยงตาพุ่นล่ะครับแต่ปีกายปีก่อนพุ่น นี่ครับงัวบ่าวออฟครับ มื้อนี้บ่ว่าเพิ่นสิเปิดราคาส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ3ตัวครับแม่ลูกกัน ราคาเอาไปพบไปพ้อกับบ่าวออฟแล้วนะครับเนาะ นี่บ่าวออฟครับสวัสดีครับบ่าวออฟ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับโดนๆพ้อกันเทื่อนึงบ่าวออฟ
ครับ
เพิ่นนี่สิหาแตัวงัวแบบนี้ล่ะมา อันนี้มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัวสามตัวเท่านี้บ่
สามตัวครับ มีแต่ตัวแม่หมดเลย
โอ้ เขาท่าตัวละ
รอแต่ไปผสมอย่างเดียว
แสดงว่าแม่นี่นี่ให้ลูกเก่งเติบเลยนี่
ครับ จ่ายแต่ตัวแม่เลยครับ
จ่ายแต่ตัวแม่ ลูกตัว มีลูกตัวแรกตัวสองนี่เห็นบ่
ครับผม นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ
เอ้า บ้านนี้พี่น้องโดนๆพ้อกันทีนึงกับบ่าวออฟครับ เพราะว่าเพิ่นหลายแต่หาส่งงัวเนาะ
ครับ ไม่ได้ไปส่งงัว
งัวเจ้าของเลยบ่ค่อยได้
ครับ
ปล่อย บัดนี้สิปล่อยงัวครับ สามตัว นี่ตัวแม่เด้อครับเด้อ ลูกสองตัวตัวนี้เนาะ ความสูงหลายปานใดครับแม่มันนี่
136 37 ได้อยู่ครับ
แม่นี่ประมาณ 37 เนาะ
ครับ จะไปหา 404 แล้วครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นตัวออกสีเหลืองๆ ข้าวเปลือกเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าให้ลูกแดงๆ ถือว่าแม่นี่ให้ลูกเก่ง
ครับ
ก็ถือว่าน้ำนมดีเนาะ
ครับ น้ำนมดีครับ
มาเบิ่งลูกตัวแรกเพิ่นครับ นี่คือลูกตัวแรก ตัวที่หนึ่งเนาะ
ครับผม ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งนี่ โอ้ จักปีครับ ตัวที่หนึ่งนี่จักปีแล้ว
อันนี้สิเข้า 2 ปีแล้วครับ
สิเข้า 2 ปี
แม่นครับ
สีแดงจึ่งขึ่งเลย แม่นลูกพ่อใดน้อยเนาะ
ใบหลอดบ่ได้เก็บไว้ไหมครับ แต่ว่าเป็นลูกหลอดหมดเลยครับ ผสมหมอปศุสัตว์หมดเลยครับ
ผสมนำปศุสัตว์เลย
แม่นครับผม หมอนำบ้านนี่แหละครับ เพิ่น
แต่เพิ่นเอาหลอดมาเล่นบ่
ครับผม
แทงให้ บัดนี้ตัวพุ่นจักเดือน
ตัวพุ่นนี่
เป็นเพศเมียคือกัน
เพศเมียกันครับ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละครับ
2 ถึง 3 เดือน
ไปชมไป
เข้า 3 เดือนนี่แหละเนาะ เอาอะไรมาหาแม่ก่อนครับบัดนี้ โอ้ ลูกดีเติบตัวแม่นี่แม่เนาะ
ครับ จ่ายลูกไข่แน่ครับ
ตัวนี้ก็ไข่แน่ของเพิ่นอยู่เด้นี่ นี่ครับ บัดนี้ผู้ใดอยากขุนดีๆเด้อครับเด้อ พี่กับน้องนี่มีแต่ตัวแม่เลย เอาครับ เราดีๆ กอดีๆ จังซี่เป็นตาไว้อยู่เด้เนาะ
ครับผม
ให้ตัวแม่ ตัวต่อไปบ่นี่อาจจะเป็นตัวแม่อีกก็ได้เด้นี่
อีกบ่กี่เดือนนี่ก็
เออ
เป็นสัตว์แล้วครับ
ครับ
ขึ้นไวครับ บาดนี้พี่น้อง ขึ้นไว
สามตัวเนี่ย เปิดราคาหลายปานใด
เปิดไว้แบบง่ายๆเลยครับ พร้อมส่งเลย 39 ครับ
39
ครับผม
บาดนี้ 39 ต่อรองได้บ่
กะนิดหน่อยครับ
เอาต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับ
เอาครับพี่น้องอยากได้งัว เราดีๆกอดีๆครับเพอเพิ่นให้แตลูกแม่ บัดนี้แม่เพิ่นนี่ก็สีเหลืองๆแต่ว่าลูกมีแต่แดงๆเด้พี่น้องแดงๆหนาๆ
ครับ
อันนี้ก็คือสิขัง อยู่ตอนนี้คอกเนาะ
ครับอยู่ในคอกครับ
พอว่านเขาก็ <laughs> ยันเขาเกิดแล้วอุ้ยหมองลามนี่ครับพี่น้อง ให้แม่นหญ้าดีๆนี่อ้วนตึกอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ลูกสาวน้อยเพิ่นครับนี่ พูดอะไม่ยิ้มบ่เราเรียนลง ตาเขาเลยเพิ่นน่ะ39,000เอ้าค่อยๆไล่ขึ้นมาเนาะ
ครับผม พร้อมส่งเลยครับกันราคานี้
พร้อมส่ง คือราคาพร้อมส่งเด้พี่น้อง
ครับ
คือ39,000นี่สมมุติว่าส่งฮอด สกลนครเนี่ย มันก็5,000 บาทแล้วเนาะค่าส่ง
แม่นครับค่ารถค่าหยัง
มันสิเหลือเท่าไหร่เหลือ34,000
ครับผม
เหลือ34,000นี่แหละครับคือราคาว่า บ่ออกว่าบ่อยากให้ต่อหลายก็ย้อนว่าราคาพร้อมส่งแม่พี่น้อง
ครับ
เปิดเอาราคาส่งเลย พี่น้องภาคอีสานเนี่ย คันส่งไกลๆ ให้ว่าก็บ่หลายปานใดเนาะ เอาครับพี่น้อง3โต พันธุกรรมดีๆอยากได้ก็จะคอยโทรมาเบอร์โทรบ่ได้ครับบ่อ
098-210-1250
เบอร์นี้
ครับเบอร์ครับผม
บัดนี้สมมติว่าซื้อจากเฮานี่3ตัวนี้เฮารับประกันจังใด
รับประกัน เดือนหนึ่งครับ
1 เดือน
ครับผม
แพ้ใดแน่
กา ทกนี่แหละครับหมูขาทกคันนี้นะครับ มดลูกออกนี่นะครับบ่หมูนี่บ่มี
เพราะว่ามันอยู่นำเฮา
ประวัติเลย แม่นครับมันอยู่น้ำผม
มันอยู่นำดนแล้วครับ
<laughs> มันบ่มีครับ
คันมีต้องเห็นเนาะ
ครับไม่ต้องเห็น
เอาซุ่มขาทกมดลูกออกมดลูกไหลแหละพี่น้องรับประกันให้หมดทางย่อมหน้าย่อมมันงัวเจ้าของเองครับ <laughs> บ่ได้งัวออกมาแต่อื่น
ครับ แม่น
รับประกันให้หมดแนวหมู่เนี่ยเพราะว่าอัน รับรองเลยปลอดๆเลยเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับแม่ก็นมดีๆนะครับขาคอนี่ถือว่าตรงดีสูง137ประมาณเนาะ
ครับผม
ลูกตัวนี้น่าจะ130ชนๆแล้วเนาะ ลูกใหญ่เพิ่นเนาะ
135ได้ด้วยครับประมาณนี้แหละ
แม่นบ่ มันใหญ่เติบเลยเนาะตัวนี้แม่
ครับเกือบซ้ำแม่แหละครับ
ราคามัน 20,000 พุ่นเด้นี่เนาะ
ครับเนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดี
มันงามครับแต่ว่าพอเก่งเติบด้วยครับเนี่ยแต่ว่าหันใบหันจักไปใส่เด้อบัดนี้
บ่ได้เก็บครับบ่ได้เก็บ
ตอนนั้นเอาอันปศุสัตว์เพิ่นมีใบอยู่
ครับ
แต่ว่าหันบ่เก็บมันบ่แม่นอัน คืนสายหยังคือ สายหมอไหมเออเนี่ย
สายกลมครับมื้อนี้
สายกลม สายกลมไหมครับ มันบ่แม่นพอดังเด้แต่เป็นสายกลมเพิ่นก็คัดมาดีอยู่เนาะ
ครับมันจะเลือดร้อยแหละครับ
สายกลม เพิ่นก็คัดมาดีอยู่ หลายตัวอยู่เด้ครับสายกลมนี่ งาม 39,000ครับทานต่อก็ พ่อหอมปากหอมคอครับต่อไปหลายเพราะว่าราคาพร้อมส่ง
ครับ
พี่น้องอยู่จังหวัดเลยนี่ 6,000เด้ครับค่ารถนี่
<laughs>
<laughs> แปรพิษณุโลกนี่กันไปส่งนี่ นี่ครับ
คุ้มครับสุดคุ้มเลยครับเพราะว่าเป็นตัวแม่
สุดคุ้ม เป็นตัวแม่หมด
แมนกันรุ่น
เอาคันพี่น้องอยากได้อยากมาเบิ่งตัวจริงมาบ้านใด
มาหนองบัวน้อยครับตำบลสางแซงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับ
นี่มองนี้ครับ เบอร์โทรกันตามที่แจ้งไว้เนาะ
ครับผม
ผมก็จะขึ้นให้อีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อผมจะขึ้นให้อีกทีนึงครับมื้อนี้เบิ่งกันคลอเลย เด็ดเด็ด ส่งให้พร้อม
ครับ
ผู้ใดได้ไปนี่โอ้ลงรถถือใจได้ครับเพราะ
คุ้มครับคุ้ม
เป็นเราดีกอดีเนาะ
ครับผม
ง่วงจังซี่ก็หายากอยู่เด้ครับหมู่ให้แตะลูกแม่นี่คันซุ่มให้ลูกแม่นี่ว้ายอาหลานเลยครับลูกสองกับแม่ลูกสามลูกสี่เป็นแม่นี่อู้พี่น้องเลี้ยงมาจัก10 ปีนี่ห่วยช่วงนั้นง่วงขึ้นมานี่บ่คักกว่าติ
ครับไอ้บอกพี่น้องน้ำได้นะครับไอ้
ถ่าย
พี่เขานี่มีไอ้ หูด
ทางไหนล่ะ
อยู่อันมองเทิงๆอันเดียมคิ้วน้อยเดียวนะครับหูดน้อยเดียวบ่แม่นตำหนิหรอกครับ
อ๋อ โอ้นี่ติ
นี่ครับผม คือซุมือยาเขาดี
จำยากับไปหายเลย
เตรียมยาเขาก็รุดแล้วซุมือ
จำยากับไปหายเกี่ยงตับเนาะ
ครับ แมนครับ
โอ้งามตัวนี้งามนะเบิ่งแผ่นหลังกวางเนาะ
ครับ ครับหลังเป๋นะครับ
น้ำแต้มล่างดีตัวน้อยมันไปหากินหญ้า เอา หลุดพอดี <laughs> เอาสำนีเนาะ
ครับผม
เอาพอกันคลิปไม่คลิปต่อไปครับเบิ่งกันหน่อยๆเข้มๆครับ
ครับ
อนันต์ ออนทัวร์บาออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ